สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ทุกคน วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ ชื่อหน่วยว่ามาตรากกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้มาตรากกนะคะ เราจะมาอ่านแบบฝึกอ่านหนึ่งร้อยคำประจำเดือนสิงหาคมไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เชิญชวน จักสาน การบ้าน สัญญาณ อัญชัน การคูณ วันเพ็ญ เกสร สื่อสาร กุญชร ชำนาญ ปีขาน หินอ่อน เขื่อนดิน เบิกบาน บ้านเรือน เหรียญบาท ปลาวาฬ ของขวัญ พยาบาล เพนกวิน ทรัพย์สิน พระคุณ เชิญชวน ยีราฟ ทัพพี กองทัพ สารภาพ เคารพ หุบเขา บาปบุญ ธูปเทียน ทดสอบ ขับรถ เปรียบเทียบ เลียนแบบ สัปดาห์ อาภัพ กราบพระ โชคลาภ สรรพสินค้า ผักตบชวา นิทานอีสป สุขภาพ พับเพียบ เชื้อเชิญ ทางม้าลาย สี่เหลี่ยม ผีเสื้อ หวีผม ไม้ลื่น ขนมจีน หนังสือพิมพ์ ตลาดนัด หนังสือเรียน กล่าวชม เกาะเกร็ด แปรงฟัน ควาญช้าง เกล็ดปลา กระโปรง แตงกวา กล้าแกร่ง ไกวเป กวักมือ ดับเพลิง ควบกล้ำ กุหลาบ มงกุฎ โรคร้าย ประหาร สมัครสมาน พรรคพวก ฉันเพล สามเณร ปรากฏ พัฒนา โอกาส อนุญาต พิเศษ พินาศ อาวุธ กระดาษ เตาแก๊ส ประเทศ สมภพ ประทีป พุทรา อินทรีย์ ศีรษะ กระทรวง ปรับปรุง ก่อสร้าง ปุยฝ้าย บุญคุณ สารพิษ สารเคมี ผักคะน้า นกกระจอกเทศ ภาพยนตร์ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการอ่านแบบฝึกอ่านหนึ่งร้อยคำประจำเดือนสิงหาคมของเรานะคะ ให้นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอมาตรากกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่กก คือ คำที่มีเสียง ก เป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่กก ปาก มาจาก ปอปลา ประสม สระอา และ กอไก่ อ่านว่า ปอ อา กอ ปาก แขก มาจาก ขอไข่ ประสม สระแอ และ กอไก่ อ่านว่า ขอ แอ กอ แขก เงือก มาจาก งองู ประสม สระเอือ และ กอไก่ อ่านว่า งอ เอือ กอ เงือก ดอก มาจาก ดอเด็ก ประสม สระอ และ กอไก่ อ่านว่า ดอ อ กอ ดอก ฮูก มาจาก ฮอนกฮูก ประสม สระอู และ กอไก่ อ่านว่า ฮอ อู กอ ฮูก โลก มาจาก ลอลิง ประสม สระโอ และ กอไก่ อ่านว่า ลอ โอ กอ โลก ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กก ปากกา ตกตึก ออกดอก โยกเยก รักเธอ ผูกเชือก ตกแตก ปีกนก จุกจิก
ขอขอบคุณนะคะ วิดีโอสื่อการสอนมาตรากกนะคะ จากบริษัทนะคะสำนักเอ็มพันนะคะ ที่ผลิตสื่อการสอนดีๆมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ เขียนวันที่วันจันทร์ที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ และเขียนคำสั่งค่ะ คำสั่งวันนี้นะคะ คุณครูสีน้ำจะให้นักเรียน จงหาคำที่สะกดด้วยมาตรากก สิบ คำนะคะ พอนักเรียนเขียนคำสั่งเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเขียนนะคะ เลขไทยหน้าเส้นสีแดงนะคะ ให้เรียบร้อยเลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ และขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนหาคำที่สะกดด้วยมาตรากก สิบ คำนะคะ เอามาเขียนนะคะ ทั้งหมด สิบ คำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนอย่างดีเสมอมา แล้วเจอกันใหม่คาบต่อไปค่ะ